ฮ่า
หมาล่าเนื้อหมาล่าเนื้อกัดไม่กัดไม่ไปแล้วหมาล่าเนื้อ
ฮ่า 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 ขาด ฮ่า ฮ่า โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ฮ่า
หมาล่าเนื้อครับ
มานั้นโอ้โหมานั้นกัดโอ้โหดูมันกัดกับองศากัดโอ้ดูมันดึงกับ มาแล้วเนื้อกัดไม่ปล่อยมาแล้วเนื้อกัดไม่ปล่อยครับโอ้ โห โอ้ดิ้นอ้ากัดขา อ้ากัดขา มาแล้วเนื้อกัดไม่ปล่อย อ๋อ อ๋อ มาแล้วเนื้อกัดไม่ปล่อยมาแล้วเนื้อกัดไม่ปล่อย ฮ่า ฮ่า ฮ่ามาเด้ มาเด้ เด้ มาอ้าวอ้าวอ้าว ถึงแน่ฮ่า ฮ่า ฮ่า เอา มาหน้าเนื้อกัดไม่ไป
ใครจะแพ้ครับมาดูกับ
มาหน้าเนื้อกัดไม่ไป
ด็อกกี้และก็
เอามาดึงดิ มาดึงดิ
คุณแม่สุดโหด
ดึงดิ
ครับ ครับนี่ครับผมคุณแม่สุดโหด กับหมาที่ชื่อว่าดองกี้ครับเนี่ยครับผมคุณแม่สุดโหด
เอาหูตั้งเลย หูตั้งเลย ตั้งเลยหูตั้งเลย
และนี่ก็คือดองกี้ครับ <laughs> ดองกี้หมาล่าเนื้อนะครับ
เซฟเซฟเซฟนี่ไง
เย้ ให้มันไปให้มันกัดตายแม่
ว้า
แม่แม่กัดกระต่ายมันกัดกระต่ายมันกัดต่อย กัดกัดลึกๆกัดกัดลึก มาดิเลย เคลียร์เลย เคลียร์ตรงไหนมา
มาแล้ว ปัดแล้ว
อย่ารอมาตรงนี้ครับ
ฮ่า
ตรงนี้ ทีมตัดต่อครับอย่ามาครับตรงนี้
ฮ่า ฮ่า
ทีมตัดต่อครับ
ฮ่า
ตรงนี้ทีมตากล้องแล้วก็คนตัดต่อครับ
อ้า
นี่นะทีมตากล้องก็แล้วก็คนตัดต่อครับครับ ฝั่งนี้ก็คือทีมตากล้องแล้วก็คนตัดต่อส่วนคนตัดต่อก็ทำงานหนักอยู่ครับก็เลยต้องออกกล้องได้แต่ผมนะครับ
โอ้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  ยัง
แล้วก็ไปดูการชักขยะต่อเลยนะครับ ว่ากล้องเกือบหล่น
หมาล่าเนื้อนะ
มาล่าเลยครับ
หมาล่าเนื้อครับ
อย่าล่อมาทางนี้ครับทางนี้ทีมงานตัดต่อกับตากล้องครับ
อืม อืม
โอ้คุณดีกันแล้วครับ
สไล